언제부터였을까 내 맘에 자꾸 들어와 두근두근 떨려와 작은 너의 미소까지도 오랜 시간 동안 날 기다려온 운명 같은 사랑 그건 너였어. 난 알 수 있어. Oh, 내 사랑 그대란 걸. 그대는 내 맘에 온종일 녹아내린 솜사탕 같아. 그대는 내 맘에 눈부시게 다가온 무지개 같아. 내게만 들리게 달콤한 목소리로 얘기해줄래. 처음부터 그대 맘도 Everyday loving me 사랑해 just be my love. 왠지 자꾸 웃게 돼. 장난스런 네 목소리 작은 두 눈에
เฮ้ยพี่ดงเท่ โหยน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยมากับผู้หญิงเหรอ
죽어도 못 보내. 내가 어떻게 널 보내. 가려거든 떠나려거든 내 가슴 붙여내. 아프지 않게 나 살아갈 수라도 있게. 안 된다면 어차피 못 살 거 죽어도 못 보내.
เอออุทัย น้องคะมาหาคุณหมออุทัยทิพย์ใช่ไหมคะเดี๋ยวนั่งรอตรงนั้นก่อนสักครู่เดี๋ยวพี่ไปดูคิวให้ค่ะนั่งรอใจเย็นๆกันค่ะสักครู่เดียว คุณน้องสองคะเชิญได้เลยค่ะคุณหมอถึงคิวแล้วค่ะนี่ค่ะ
เฮ้ยนั่นหมอปะวะ
กูว่าใช่แหละ
โอ้โห แก้ขาไม่ไหวเลยว่ะ อนาถว่ะ
ถ้าเราทำมาแล้วหน้าเป็นอย่างนั้นนะ
โอ้ยกูไม่เอานะอีเหี้ยกับหมีขั้วโลก
เฮ้ยไหนๆก็มาแล้วเอาวะ
พระเจ้ากูต้องแดกกาแฟแก้วนี้ด้วยปะเนี่ย
ไม่รู้แดกแล้วจะเป็นอย่างเขาอ่ะ
เออกูก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยตายแล้ว
สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณหมอจะมา คุยกับน้องว่าตกลงจะเอาไงไหนอยากสวยได้ข่าวว่าไปฟิตเนสมาใช่ไหมคะ
อ๋อใช่
ฟิตเนสของพี่เองแต่ว่า
จริงปะ
ใช่นานๆ
เธอน่ะ
คุณ
คล้ายๆจริงอ่ะ
ใช่คุ้นมากเลย
เอากาแฟสักหน่อยไหม
ไม่เอาค่ะ
อ๋อไม่ดีกว่าค่ะ
ใจเย็นใจเย็น โอ้ ก็เดี๋ยวจะบอกว่า ไปไอ้นี่มาแล้วใช่ไหมคะก็กระชับสัดส่วน พอตัวแล้ว
กระชับก็ดีค่ะ
ดีขึ้น
อันนี้ไปฟิตกล้ามมาเดี๋ยวกล้ามหน้าอกไม่ใช่หน้าอกนะคะกล้าม
กล้าม เด้งได้ไหมเด้งได้ไหม
เด้งได้อยู่เอ๊ะ
เด้งได้
เออ
แอบแบบ firm ขึ้น
ตลอด
เดี๋ยวถามคนไหนก่อนคนนี้ต้องการ
อ่ะ
คนนี้ก็ได้ค่ะ
จะ ตรงไหนบ้าง
อยากทำหน้าค่ะให้หน้าเดฟเดฟอะค่ะ
หน้าเดฟ
ใช่
ขามาไม่เอา
ไม่เอา
เอาเดฟเดฟเลย skinny ไหม
เอาเดฟใช่
สวยอ่ะ
ก็ได้ค่ะแต่ว่าเดฟเดฟมากเลยนะคะค่ะ
สุดๆแล้วคุณน้องคะ
ใช่
คิดก่อนนะคิ้ว
คิ้วทำไมคะ
คิ้วเลยค่ะคิ้วเอาแบบดกดกแบบดกติดกันเลยนะอยากทำมีไหมคะ
อุ้ยเขาเรียกว่าคิ้วเจ้าชู้นะจะติดกันตรงเนี้ย
โอ้ยเก๋อะแก
ชอบมีเสน่ห์
แบบว่า
มีเสน่ห์นะ
อ่ะ เอาแบบว่าเหนือคิ้วยังมีคิ้วอ่ะดีมาก
สี่คิ้วเขาเรียกว่าสี่คิ้วอย่างนั้นค่ะเอาแบบว่าปัดมานี่ปัดมานี่ใช่ไหมได้ได้
อย่างนั้นโอ้ยเท่มากอ่ะ
แล้วอยากทำไอ้นี่ด้วยค่ะตัดปีกจมูกอะค่ะ
ตัดปีกจมูกให้มัน
ใช่ให้มันอีทลงแบบว่า
แบบ
แหนบๆค่ะ
ฟีบๆแบบพี่ดาเอโดฟรินแต่ว่าอย่างนี้อย่างนี้
ใช่ ใช่ แล้วก็ดั้งแบบว่าโด่งขึ้นมาเลยนะคะ
โด่งขึ้นมา
ทำค่ะหน้าทำเหมือนกันน่ะ
อย่างนี้ได้ไหม
สูงอีกค่ะสูงอีก
สูงค่ะประมาณแบบว่า
ฉันชอบแบบ
อย่างนี้
ค่ะ
โอ้ยกำลังดี
อ่าใช่
โอเคได้
โอเคดี
ได้เลยพี่ตัดให้
มีนี่ไหมคะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไป ดูห้องตรวจของงานของพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวไงน้องก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวมาเจอกันที่ห้องผ่าตัดนะแล้วก็มา
อ่าค่ะ
ดูว่าตรงไหนยังไงบ้าง
น่ารักแน่เลยอ่ะ
เออแบบว่าหน้าเราก็เดฟแล้วว่า
สวยแบบสองหรือเปล่าอ่ะ
พอจะไปโน่นอ่ะอุ๊ยพอจะมีสัก3ชั้นน่ะ
หมอไปก่อนนะคะ
เก๋อะ
โอเคพร้อมแล้วนะคะทุกคนทีมงานเรียบร้อยทำใจให้สงบนะจ๊ะ เดี๋ยวหมอจะทำการเราปรับไฟหน่อยปรับไฟหน่อยมองไม่เห็นปรับไฟนิดนึง หลับตาเลยค่ะหลับตาเลยน้องจะตัดปีกจมูก ตัดปีกจมูกตรงนี้ออก
หมอหนูจะสวยแน่นะ
สวยสิล่ะทำไมจะไม่สวยมั่นใจหน่อยแล้วก็ตรงไหนอีกปาก ฟันนะ หมอจะตัดสองทีตรงนี้โอเคเดี๋ยวก่อนขอเน้นนิดนึง ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค มันจะให้สงบแล้วเสร็จไปแล้วหนึ่งคนคนต่อไปเชิญค่ะเชิญนอนเลยค่ะ โอเคนะคะ
หมอฉันจะสวยไหมคะ
สวยสิทำไมจะไม่สวยล่ะ
ยังลืม
ไม่มีอะไรมั่ง จมูกเหมือนกันไหมจมูกเหมือนคนนั้นนะ แต่วันนี้ต้องตัดออกไปเยอะหน่อยอ่ะ นี่ แป๊บนึงค่ะ
โอ้หมอ
ฮัลโหลอะไรลูก อะไรนะ ตรงนี้ ศิลปะทำไมลูก วาดก้อนเมฆไม่ได้ ทำไมอ่ะ ก็ที่มันเป็นอย่างนี้ไงที่มันเป็นแบบขีดไปแล้วก็เป็นนี่ไงเป็นขึ้นขึ้นขึ้นไปอ่ะเออได้แล้วใช่ปะล่ะ แล้วไงอีก พระอาทิตย์โถว่ากลมๆไงกลมๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็มีขีดๆอ่ะ แล้วอีกอ่ะ หมา หมาเหรอทำไมครูให้วาดเลยงงเนี่ยมีพระอาทิตย์มีเมฆแล้วมีหมาได้ไง ไม่ได้ธรรมชาติเหรอลูก ได้ไปลูกเดี๋ยวแม่กลับไปดูแล้วกันเดี๋ยวแม่ไปช่วยดูให้เนี่ยแล้วแม่ทำงานอยู่จ้ะ
หมอ
จ้าจ้าให้เลยจ้ะ
หมอ
ค่ะ
หมอทำไมอ่ะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะคุณลูกค้าแล้วก็ค่ะ ไม่รู้จะแก้ เดี๋ยวงั้นเอาใหม่งั้นเอาใหม่งั้นเอาใหม่ ไม่เอาอันนี้ไม่เอานะอันนี้ไม่เอาโอเคงั้นเอาใหม่ เดี๋ยวเราหมอไป อะไรก่อนนะแป๊บนึง
หมอ ไอ้หมอ
อะค่ะ เรียบร้อยนะสลบยังคะเนี่ย อ่ะยังไม่สลบ สลบยัง ยังไม่สลบสลบยัง แล้ว อ่ะสลบแล้วสลบแล้วมาค่ะอุปกรณ์ นี่ค่ะ โอเคค่ะ โอเคพอไหมคะแผลน่าจะแห้งแล้ว คุณหมอจะแกะให้นะ มันยุ่ยมากเลย โอ๊ยกระชากมันออกมา อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะดูดีไหมคะพอใจไหมเดี๋ยวส่องกระจกให้มีกระจกไหม ดูดีมากเลยค่ะ มาค่ะเมื่อกี้เพื่อนแกะออกไปแล้วน่ารักมากเลยอ่ะนึกถึงตาคุณน้องแล้วนะ มันนั่นหนัก
ห้องน้ำน่าถ่ายรูป
ดูในห้องน้ำดูดีว่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวเราให้น้องดูกระจกนะคะดูหน้าตัวเองเป็นไงคะถูกใจไหม ถูกใจนะคะ
ฮัลโหลพันจีเหรอเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วว่ะเนี่ยเห็นพี่เขาอยู่กับไอเตี้ยนั่นอีกแล้วอ่ะกูว่ากูจะไม่บอกรักเขาแล้วอ่ะกูยกเลิก
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ยมาถึงขั้นพี่แล้วแกต้องบอกรักพี่เขาให้ได้นะเว้ย
อืมงั้นโอเค งั้นฉันสารภาพรักแล้วเป็นไงเป็นกันแล้วกัน พี่ดงเฮ่ พี่ดงเฮ่คะหนูชอบพี่มากเลยนะคะชอบพี่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วค่ะหนูยอมทนเจ็บยอมทำศัลยกรรมยอมลดความอ้วนยอมทำสวยทุกอย่างเพื่อพี่ค่ะหนูชอบพี่มากเลยนะคะ
เฮ้ยกูทำไงดีวะ
บอกน้องเขาไปดิ เอาเลย
เรามีเรื่องต้องคุยกัน ไม่ต้องหรอกที่พี่บอกว่าพี่ชอบคนอ้วนที่จริงอ่ะพี่ชอบผู้ชายอ้วน ผู้ชายอ้วนผู้ชายอ้วนผู้ชายอ้วน อ้าวฟินน้องนี่ไงผู้ชายอ้วนของพี่ ดูดิน่ารักเปล่า ไปกันเถอะไป
죽어도 못 보내. 내가 어떻게 널 보내.
เฮ้ยแกทายฉันหน่อยดิ
เอาจริงเหรอสีอะไรอ่ะ
สีชมพู
สีชมพูเหรอ มาจัดนะ
อร่อย
เลือกเลยนี่ นี่เสร็จแล้วอ่ะแกดูดิ
นั่นล่ามอ่ะ
Yeah, bitch.